เมื่อตะว่ากะถึงคิวตีหมอตานัดต้นเนาะสุพรรณกะตื่นยังเจ้าเลยล่ะเจ้ามาใส่หัวอาหารเท่าแก่เปิ้นนัดสุพรรณไว้9:30นี่นะกะป้ากันลูกแต่เจ้านะเจ้าไปใส่หัวอาหารไว้วันนี้เมียเท่าแก่ก็มาตัวเจ้าเปิ้นก็จะไปตรวจตาเหมือนกันน่ะพอยังไข่พางตาอีกอะเปิ้นว่านะกะขี่รถมากะเก็บภาพบรรยากาศข้างทางการเดินทางมือพอตัวนะเจ้าเนาะว่าบ้านเมืองเปิ้นเป็นจีแดพ่องนะเจ้าบ้านเปิ้นก็จะมีอุโมงค์นักนะเจ้าเนาะเพราะว่าภูเขาก็หลายนะเจ้าส่วนมากเปิ้นก็จะเจาะอุโมงค์นะเจ้าเป็นเส้นทางเนาะสะดวกสบายเจ้าทางเปิ้นนี่โอ้ยบ่ใครได้มีอะเจ้าขึ้นดงขึ้นดอยนะถ้าเป็นบ้านเฮาก็เด้อนะเจ้าเนาะจันแจ๊กแงกไปนะเจ้าข้ามภูเขาเป็นลูกเป็นลูกพวกนี้นะไปว่าหั่นว่านี่เด้เจ้าก็บ่ร้องไปตั้งนานพอกับเจ้านานแป้เนาะโอ้ตางกดเกี้ยวนะเจ้าภูเขาทั้งนั้นเนาะใครไปแอวก็ไปแอวเน้อเจ้าช่วงนี้นะอากาศหม้อนะเจ้า <laughs> ชมจังหวัดตัวเก่าอย่างก่อนเจ้าแหล่งท่องเที่ยวหลายเน้อเจ้าเน้อจังหวัดน่านนะแต่บ่เคยไปก็ไปแอวเน้อเจ้าช่วงนี้อากาศเย็นเนาะที่ท่องเที่ยวนี่เหมาะเลยนะเจ้านอนชมบรรยากาศนะช่วงนี้นักท่องเที่ยวหลายเด้อเจ้าจังหวัดน่านนะแต่อันนี้แต่จึงขุดอุโมงค์เจาะเข้าไปนะเจ้าขี่รถกำเดียวก็พดเลยนะเจ้าเส้นทางเปิดก็เด้อสะอาดสะอ้านเจ้าบ่เคยมีหลุมเป็นหลุมเป็นบ่อนะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะเจ้ารถเคียงเนี่ยหายากเจ้าที่เขาจะขี่เพ่นพ่านนะเขาจะใจรถยนต์เป็นส่วนมากเจ้าอู้ลายอู้ลายก็มาถึงโรงพยาบาลเป็นตีเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเมียเท่าแกก็เข้าไปตีเคาน์เตอร์นะเจ้าไปแจ้งจื่อเนาะเฮาเป็นแรงงานต่างชาติเฮาก็ใจบัตรพาสปอร์ตนั่นนะเจ้าเมื่อก่อนนั่นมาทีแรกเฮาก็ใจพาสปอร์ตเนาะเจ้าบัตรประจำตัวแจ้งไว้นะเจ้ามาเดี๋ยวนี้อะมาเฮาก็เอ้ยกะจื่อเท่าอันนะเจ้าปกจะค้นประวัติเฮาเนาะมามันเจ้าจนหมอจำหน้าได้แล้วนะเจ้าต้นนี่นะ <laughs> นั่งล้อคิ้วเปิ้นห้องกะเข้าเคียงหันเข้าเคียงนี่ไปตรวจหันตรวจนี่ก่อนนะเจ้าเราหลายเคียงเจ้านี่นะหันแบบนี้นะพระเอกของเฮานะตาก็เริ่มบักให้หันติ๊กละต้นนะเพราะว่าเป็นต้อหินเนาะต้อหินนี่รักษายากนะเจ้าเก้าทีแรกต้นว่าเป็นอ่อนเนาะพอยังบักให้หันนี่นะเจ้าไปเรียนหนังสืออยู่ตั้งใต้อยู่ตั้งหน้ากะจ้างมันพอบักให้ชัดอีเนาะต้นก็บ่ได้กล้าบอกพ่อบอกแม่นะเพราะว่าแต่ก่อนนั้นกะฐานะบ่ดีเนาะบ่ได้ตัดวงตัดแว่นนะเจ้าเป็นอ่อนก็นึกว่าเป็นสายตาสั้นสมัยเมื่อก่อนนั่นบ่ได้ตัดแว่นเนาะจนว่าใหญ่ไปแล้วนะเจ้าก็ตัดแว่นก็ว่าสายตาสั้นสั้นนักนะเจ้าตัดแว่นมาได้กะโอ้สายตาสั้นหลายเจ้าเนาะที่นี่มาอยู่ฟาร์มงัวนี่กะสายตาพอยังหันบ่ชัดนะเจ้าก็เลยฮือเท่าแก่ป้าไปหาหมอเจ้าจนหมอตรวจพบว่าเป็นต้อหินนั่นนะเจ้าที่แรกก็นึกว่าเฮาจะว่าจะย่าเลสิกตานั่นนะเจ้าสมัยนี้หมอเก่งเนาะสามารถเปลี่ยนเลนส์ตาได้นะเจ้าผลยาได้เนาะบ้านนี้นะเจ้าคนที่สายตาสั้นผลยาเลสิกตาได้ที่นี่มาตรวจไปตรวจมามันบ่ใจละมันเป็นต้อหินเจ้าก็ได้ไปยิงเลเซอร์มาครั้งสองครั้งเรียบร้อยไปแล้วนะต้นนะแต่ยอดยามาเลยๆเจ้าที่นี่หมอปกตรวจว่าตามันจะเริ่มหันไปติ๊กๆแล้วนะเพิ่นจะนัดมา เยียะอะหยังบ่ฮู้แหมรอบนึ่ง เถ้าแก่เปิ้นก็พิมพ์ว่าหื้อผ่าตัด ผ่าตัดจะมั่วนะเจ้า หมอจะนัดมาแหมครั้งปู๊นนะเจ้า วันตี้ 11 กับวันตี้ 12 นะเจ้า วันตี้ 11 แต่ข้างซ้าย วันตี้ 12 ข้างขวานะเจ้า ข้างนึ่งตกอยู่ 1,500,000 วอนเจ้า ปกติสองข้างจะตกอยู่ 5 ล้านวอนเนาะ เปิ้นก็ลดหื้อเหลือ 3 ล้านวอนนี่นะเจ้า เออ กาใจ๊จ่ายนี่แปงอย่างคือเลยนะเจ้าเด้อ เพราะว่าเฮาเป๋นคนต่างชาติเนาะเจ้า ก็จะรักษาแปงหน้อย เฮาบ่มีบัตรประกั๋นนะเจ้า เฮาบ่ได้มีทำประกั๋นอันเหมือนบ้านเฮาเนาะ เหมือนบัตรรักษาทุกโรค 30 บาทนั่นนะเจ้า ตี้นี่เฮาบ่ได้เยียะเนาะ มันก็เลยแปงนะเจ้า ไปงวดนี้บ่ได้ยาเจ้า เพราะว่ายาเก่าเหลือหลายอยู่นะเจ้า ก็เสี้ยงก้าธรรมเนียมไป 200,000 วอนเจ้า เสร็จจากหาหมอเรียบร้อยก็ปากั๋นขับรถกลับบ้านเจ้า ใก้จะมาเถิงบ้านเถ้าแก่ก็ปาแวะกิ๋นข้าวก่อนนะเจ้า
아, 껍데기 해줘. 다 먹으라고. 또 더 먹으라고. 또 더 먹으라고.
เออเด้อ ผ่อจ๋ำโป่งเนาะเจ้า ถ้วยกิ๋นตานงานอยู่ กิ๋นจะได้หมดเนาะเจ้าเนาะ เออเด้อ เด้อ หื้อต้นกิ๋นตวยก็ได้แบ่งกึ่งกั๋นเอาแล้วเจ้านี่ ต้นแต่มารอบเนี้ยก็กิ๋นเต้าจ๊าแจ้งแม่นน่ะเจ้า เออ ของมักเปิ้นเนาะ ผ่อเด้อเจ้า มักใผมักมันเจ้า สุพรรณแต่มักซดกิ๋นน้ำแบบเนี้ยเจ้า ก็ลำไปแหมแบบเนาะเจ้าเนาะ ถ้าเป๋นบ้านเฮาก็ว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะเจ้าเนาะ ในจ๋ำโป่งส่วนมากเปิ้นก็จะใส่จ๋ำพวกหอยกับปลาหมึกนะเจ้า ก็ลำอยู่เจ้า สุพรรณกิ๋นบ่หมดหื้อต้นลืมถ้วยเจ้า <laughs> ก็สั่งถ้วยใหญ่แต๊ใหญ่ว่าแพมันจะกิ๋นหมดเนาะเจ้าเนาะ ปากั๋นกิ๋นเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ก็ปากั๋นเข้ามาร์ทต่อเจ้า ไปซื้อจิ๊นซื้อปูซื้อป๋าไว้กิ๋น ขอบคุณหลายๆ ตี้เข้ามาติดต๋ามรับชมนะเจ้า ขอหื้อมีความสุขนักๆ หลายๆ ขอหื้อร่ำหื้อรวยนะเจ้าเนาะ